ไม่ว่าคุณจะเป็น Type ไอ เอ็น เอฟ เจ ที่มีประชากรเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ อี เอ็น ที พี กับ ไอ เอ็น ที เจ ที่มีแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือ Type อะไรก็แล้วแต่ ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว มีใครหลายคนที่เขาพร้อมที่จะรู้จักคุณ การที่เป็นคนกลุ่มน้อยอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกเหงา รู้สึกว่าความคิดเราไม่ค่อยเหมือนคนอื่น ไปที่ไหนก็ไม่ได้มีใครเข้าใจเราลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ผมก็อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหา อันนี้คือข้อได้เปรียบของคุณ ในวิดีโอก่อนผมพูดถึงข้อได้เปรียบสำหรับคนที่รักสันโดษ หรือคนที่เพื่อนน้อยรู้สึกแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฟกัส การงาน ความครีเอทีฟ การพัฒนาตัวเอง ถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแชร์เรื่องนี้ไว้ท้ายวิดีโอ แต่ประเด็นที่สำคัญมากๆอันหนึ่งอ่ะคือเรื่องของความสัมพันธ์ จริงอยู่ว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราเจอคน ยี่สิบสามสิบ คนน่ะอาจจะมีแค่ สองสาม คนที่เรารู้สึกคลิกด้วยจริงๆ แต่เวลาที่เจอกับคนที่เราคลิกด้วยจริงๆอ่ะความรู้สึกมันสุดกว่าเยอะเลยนะ เพื่อนที่เราเฉยๆอ่ะให้เรามี ยี่สิบสามสิบ คนอ่ะก็สู้เพื่อนที่เราสนิทใจจริงๆ สองสาม คนไม่ได้ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าการเป็น type หายากอ่ะจะเหนื่อยนิดนึง แต่ประโยชน์ก็มากมายโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ อย่างน้อยๆทุกคนที่เลือกที่จะดูวิดีโอเนี้ยแล้วฟังมาถึงตอนเนี้ยมันมีความเข้าใจกันระดับหนึ่งแน่นอน ในคอมเมนต์ของวิดีโอก่อนๆวิดีโอ ไอ เอ็น เอฟ เจ ไอ เอ็น ที พี ทำให้เห็นเลยว่าหลายคนเข้าใจกัน หลายคนเข้าใจกันทั้งเรื่องความคิดเรื่องปัญหาที่เผชิญมา มันไม่ใช่ group therapy นะ แต่ผมเชื่อในพลังของกลุ่ม การที่เราได้แชร์ความรู้สึกของเราจริงๆ แล้วมีคนอื่นตอบรับ มีคนอื่นมารับฟังเราอะผมว่ามันเป็นอะไรที่ปลดปล่อยมาก ผมก็เลยอยากจะขอบคุณที่หลายคนกล้าเข้ามาแชร์เรื่องส่วนตัวของตัวเองในคอมเมนต์ แล้วก็หลายคนที่คอยไลค์แล้วก็คอย support เพื่อนๆ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก นอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องของคนอื่นแล้วอะมันยัง confirm ว่ามีคนที่พร้อมที่จะเข้าใจคุณเต็มไปหมดเลย แต่อีกมุมนึงจากคอมเมนต์ในวิดีโอก่อนๆ โดยเฉพาะ Type ไอ เอ็น เอฟ เจ กับ ไอ เอ็น ที พี อ่ะ ผมเห็นหลายคนเซ็งกับการเป็นตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองโชคร้าย ตัวเองไม่เข้าพวก รู้สึกว่าชีวิตแย่สุดๆ และการที่คุณเชื่ออย่างเงี้ย ชีวิตคุณมันก็จะเป็นไปตามนั้น คุณลองคิดดูนะครับ สมมุติมีคนสองคน type เดียวกัน รูปร่างหน้าตาความสามารถใกล้เคียงกัน คนหนึ่งคิดว่าตัวเองโชคร้าย เราแตกต่าง เรามันไม่ได้เรื่อง อีกคนเชื่อว่าเรามีเอกลักษณ์ เราเก่ง เรามีมุมมองที่ไม่เหมือนคนอื่น คุณคิดว่าชีวิตใครจะดีกว่ากัน แม้ว่าตอนนี้ชีวิตคุณจะอยู่จุดไหนอ่ะ คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นอย่าสร้างอุปสรรคที่ไม่จำเป็นให้กับตัวเอง เดี๋ยวข้อสี่ผมจะมาแชร์เรื่องสุขภาพทางจิตสำหรับ Type Intuitive ตอนนี้ผมขอแชร์เรื่องกับดัก หลายคนที่เพิ่งรู้จักเรื่อง Mbti ไม่นานนะบางครั้งจะติดกับดักอีโก้ ซึ่งตอนแรกๆอะผมก็เป็นเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วที่ผมรู้จัก Mbti เมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ตอนแรกคือรู้สึกเฮ้ยมันมีคำอธิบายว่ะว่าทำไมชีวิตกับนิสัยเราเป็นประมาณนี้ เฮ้ย type ของเราเจ๋งว่ะแล้วมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าอันนี้มันคือเรามากๆอันนี้คือ trait คือนิสัยของเราเราต้องเป็นแบบนี้แล้วผมก็เริ่มเห็นว่าหลายคนน่ะก็ติดกับเรื่องนี้ เฮ้ยเราเป็น I เราเป็น introvert เราไม่ชอบเข้าหาคนเราเข้าหาคนเก่งไม่ได้ หรือว่าเราเป็น P เราไม่มีวินัยเหมือนคนที่เป็น J กับดักอีโก้คือเราต้องเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้ไม่ได้ซึ่งไม่จริงเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอก skill ทุกด้านเราสามารถพัฒนาได้เดี๋ยวผมมีเรื่องมาแชร์เรื่องหนึ่งปีที่แล้วผมได้มีโอกาสไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน social skill เขาเป็นคนที่เข้าหาคนเก่งที่สุดที่ผมเคยรู้จักมาเลยแล้วก็คือเขาดังมากที่อเมริกาในเรื่องการ connect กับคนแล้วที่น่าทึ่งคือเรื่องราวของเขา คือตอนแรกอ่ะ เขามี social anxiety หนักมากคือเขาเป็นผู้ชายนะครับแล้วเวลาเขาเจอเขาไปเจอคนนะโดยเฉพาะเจอผู้หญิงนะเขาจะ freeze เลยคือเขาจะแข็งไปเลยพูดไม่ออกพูดไม่ได้เรารู้อะไรไหมครับเขาบอกผมว่าเขาเป็น type ไอ เอ็น ที เจ เป็น introvert แต่คือเวลาเขาขึ้นเวทีอ่ะเขาสามารถโน้มน้าวผู้คนเขาสามารถทำให้คนหัวเราะได้ทำให้คนร้องไห้ได้สามารถสอนคนบนเวทีคือเป็นคนที่ public เก่งมากพูดเก่งมาก connect กับคนเก่งมากเขาเริ่มจากอย่างนั้นน่ะทั้งที่เป็น introvert แล้วก็มีปัญหาเรื่องความมั่นใจจนทุกวันนี้เขาเป็น expert ด้าน social skill จากคนที่ไม่กล้าคุยกับผู้หญิงนะแข็งไปเลยกลายเป็นคนที่สอนเรื่องความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็น type อะไรอ่ะอย่าติดกับดักอย่าให้มันจำกัดคุณ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหาไม่ใช่ type ของคุณ type หรือว่าบุคลิกของคนคนหนึ่งอ่ะ ไม่เคยเป็นปัญหา ปัญหาคือ limiting belief ความเชื่อจำกัดความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเอง คุณต้องถามตัวเองว่าชีวิตคุณอยากได้อะไร ถ้าคุณได้อะไรแล้วชีวิตคุณจะมีความสุข แล้วคุณก็ต้องถามตัวเองว่าอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้คุณไม่ได้สิ่งสิ่งนั้น อะไรคือความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเอง ในฐานะที่ผมก็ให้คำปรึกษาคนมาจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่เป็น intuitive สิ่งที่ผมเจอคือหลายคนมีความเชื่อว่าเราแตกต่าง เราไม่คู่ควรกับบางสิ่งบางอย่าง เราดีไม่พอซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความเชื่อ มันไม่ใช่คุณ ไม่มีใครเกิดมามีปัญหาเรื่องความมั่นใจ ไม่มีใครเกิดมารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าดีไม่พอ ความเชื่อลบหรือ pattern ไม่ดีในจิตใต้สำนึกของเราเกิดจาก trauma กับ social conditioning เหตุการณ์ในอดีตแหละมันทำให้คุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ ความสามารถคุณไม่พอ คุณไม่เก่ง คุณแตกต่าง ความเชื่อลบหรือว่าอะไรที่คุณคิดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองทุกอย่าง เกิดจาก trauma กับ social conditioning และคุณสามารถขจัดมันออกไปจากชีวิตคุณได้ ความจริงคือชีวิตคุณอ่ะจะมีอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คุณจะเป็นใครก็ได้ทำอะไรก็ได้ คุณขาดเรื่องอะไรอ่ะคุณแค่ฝึกเรื่องนั้น ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ความขี้เกียจ ความไม่กล้า ความที่คุณมีแต่ความคิดลบ คุณเครียดง่ายกังวลง่าย คุณพัฒนาตัวเองแล้วเอามันออกไปจากชีวิตคุณได้แบบถาวร ซึ่งผมเข้าใจคุณมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะผมเป็นเกือบทุกอย่างที่ผมพูดให้ฟัง ช่วงวัยรุ่นเนี่ยผมมีความอยากที่จะเป็นตัวเองนะ แต่ผมก็ไม่กล้าเป็นตัวเองเต็มที่ กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง กลัวว่าคนอื่นจะตัดสินเรา เรื่องงานเรื่องสิ่งที่เราชอบเนี่ยผม ลึกๆแล้วผมอาจจะอยากทำเรื่องจิตวิทยา แต่ตอนแรกผมก็ไม่กล้า ผมข้องใจในตัวเองอยู่นานมากนะ แต่แล้วทุกอย่างอ่ะเปลี่ยนไปหมดเลย ผมเจอวิธีปลดปล่อยตัวเองที่สามารถแก้ความเชื่อลบ ลบความเชื่อจำกัดออกไป มันคือการฟังเทป Audio ตอนเช้าและก่อนนอน ซึ่งอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความคิดอารมณ์ และก็การกระทำของเราอ่ะเกิดจากจิตใต้สำนึก เพราะอย่างที่ผมบอกความ negative ต่างๆ ความเชื่อไม่ดีของเราอ่ะมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราโดนปลูกฝังถูกไหม สิ่งที่เราพูดกับตัวเองทุกวัน หรือสิ่งที่พ่อแม่คนรอบข้างพูดกับเราตั้งแต่เราเป็นเด็ก แล้วการฟัง Audio เนี่ยมันก็จะมาลบล้างเรื่องพวกนี้ไงเราก็จะพูดสิ่งดีๆ พูดเอาโปรแกรมดีๆ ใส่เข้าไป นั่นแหละครับ มันเป็นหนึ่งในวิธีที่ผมใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตของผม แล้วผมก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง สำหรับคนที่สนใจให้เช็คดูกล่องด้านล่าง ผมจะแนบลิงก์ไว้ ฟรีไม่เสียเงินนะครับ ครับ สุดท้ายผมก็อยากจะบอกคุณว่ามันถึงเวลาของคุณแล้ว ชีวิตที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสุข ความสำเร็จ มันถึงเวลาของคุณแล้ว คุณแค่ต้องเริ่มทำมัน เริ่มทำงานภายใน ปลดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยน ครับผมวิดีโอนี้ก็อยากฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ชอบ content ประมาณนี้ สามารถช่วยผมไลค์ แชร์ Subscribe ส่วนใครที่มีคำถามอยากพูดคุยกับผม หรืออยาก connect กันก็สามารถพูดคุยในคอมเมนต์ได้ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ